คือไม้ผ่ากลาง คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินค่ะ
ครับ แปลว่า
ค่ะจากพญานี่นะคะ ก็แปลว่า
<laughs> แปลว่า
เปรียบเทียบกับการกินข้าวนะคะ
ครับเมื่อกินข้าว
การเฮ็ดบุญก็คือการกินข้าวนะคะ
ครับ
ผู้ใดกินข้าวผู้นั้นก็อิ่มท้องนะคะคือกันกับการเฮ็ดบุญ
ครับผม
ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้บุญนะคะบุญนี้จะเป็นเงาตามตัวนะคะ
แมนครับ
ติดตัวท่านไปตลอดนะคะ
เอา ไล่แฮเอาไล่แฮเด้ออาจารย์ผู้ในการสิฟ้อนน้ำมันเหนียวพันร่องคุณผู้พัดสอนคุณรัตนาแม่แดงกสิฟ้อนน้ำมันเนี่ยเอาแฮเด้อเอาแฮเด้อเอาแฮ
สวัสดีค่ะวันนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ
เอาแฮลูกเอาแฮแฮโยนโยน โยนโยนแล้วก็จังไปคอยยาไป
ก็จะมาชมวงกลองยาวพระเทพวรมุนีนะคะ
ผู้ใดฟ้อนมื้อนี้สาธุเด้
เล่นกันนะคะ
อขัด ถึงรางวัลที่หนึ่งรางวัลข้างเคียงรางวัลที่สองสามสี่ห้าให้มาโฮมอยู่ธาตุพนมรางวัลเลขท้ายสามตัวสองตัวไก่มาโฮมอยู่ธาตุพนม แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ให้ขายลอตเตอรี่ดีๆไปกับสิได้มาท่านน้ำเฮา
สั่งลอตเตอรี่ไปก่อนนะคะ
จวดเลยลูกจวดเลยโยนโยนมาเลยสีคน กองยามพระเทพวรมุนีชมรม To Be Number One โรงเรียนธาตุพนม พี่น้องมามวนมางานนำกันเด้อผ้าป่า72 ปีโรงเรียนธาตุพนมครับ ฮัลโหล โลโล ซึ่งในขณะนี้ท่านผู้อำนวยการชัยนาทสิรินุมาศกำลังร่ายรำ พร้อมๆกับท่านรองผู้อำนวยการนะ ท่านรองศิลนาท่านรองภูสิทธิ์ ท่านรองพิธามน ตามด้วยคุณครูนภศรเมืองโคตร คุณครูรัตนามหาโคตร คุณครูวราจิตพรหมเกต คุณครูพิเทียน คุณครูกวางวรางคณา คุณครูแม่แดงนะครับ คุณครูโก้นะขอเรียนเชิญนะทุกท่านมามวนน้ำกันครับ เมื่อนี้บุญบ้านเฮ้าครับคุณครูบุญตรี ให้ได้บุญน้ำกันทุกท่านครับ